เอิ้นแม่พี่น้องกินตำบัก
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
อืม
มาเรียน
ตำหมากกล้วยเด้อ
กินตำกล้วย
กล้วยตานี
กล้วยตากล้วย
ก่อกองห้างใหญ่ๆเลยเจียไปนั่ง
อืม
เจียไปนั่งลูกเอาทิ้งจะกองไฟ
มันเคลียร์ไปนำน่ะ
เอา
เจียไปเจีย
อืม
มันได้กูกินหัวชูบนช้องเถานี่เด้
อืม
แบบยังไง
เด็กน้อยนะบอก
จักบอกเลยเด้
อืมกระสือ
อย่าไปเฮิงเด้อลูก
เออ
เอามาเลี้ยง
เออ
มาเลี้ยงแล้ว
บ่มีลูก
มีแต่กระดูกเขียดกระดูกไก่
ขี่นะมีแต่กระดูกกบกเขียดมีแต่ดูกไก่ดูกา
อืม
อืม
กระสือมันก็แน่นั่นแหละกระสือ
เด็กน้อย
ตาม
พี่น้องเด้อกินตำกล้วยเด้อพี่น้องอ้าวแม่น้องเมย์บ่กินบ่เฮ้ยแม่ใหญ่แล้วเอาพื้นว่าสุดจะอยาก
เบิด
บ่เลย
หมดแล้วก็สิ่งจะก็ก่อกองห้าเลย
เออ
ก็สิ่งใจเขาเจ้ามาห้างหอดกันเห็ดไห้เห็ดสวนนะคะ
อืมสิห้างเห็นนั่งของมันบ่ได้ตายนะฮะมันกระดูกนี่
ตกลงตายบ่ลูกบ่ตาย
มันก็ตายแล้วมันก็ตายอยู่ในกองอันนั้น
ย่านมันขึ้นมาอีก
เนี่ยคือมันดงนี้ค่ะว่ะ
บ่ได้ดงนี้แล้วมันชักขยงขึ้น
เออ
ชักขยงอันเปลวไผ่ลุก
อยากกินนั่นฉันได้กินหัวมันเด้บ่
อืม
โอ้ยถ้าได้กูกินหัวชูเด้ท้องเขานี่ว่า
อืม
เขาเจ้าขาเอาไม้ตีลงใส่กองไผ่เนี่ย
พากันกินยังพี่น้อง
ตำกล้วย
มากินตำกล้วยไปแต่แสบอะลีเนาะ
เด้อพี่น้องเอ้ย
อันเขาจะทำไมมันขึ้นมากมันก็สิมากินของเขา
เออ
ใช้ของมาเด้อพี่เอ้ยแซ่บได้
นั่น
พี่เอ้ยบ่กินส่งบ่
อยาก
อยากไปบอกบี้นะ มันบอกเอาตัวแดงไว้มัน
บ่หวานเนาะ
บ่แม่เขาเราต่อกันมาบ่เลยนะ
อีแม่ว่า
เนี่ย
เขา
อยู่ทางใดแม่
จะเทนที่อีก
ที่
เรามาว่าลูกเต่าอัง
คนโบราณ
คนจะคาตะกี้
ไปถึงไทยถึงสวนอยู่
เออ
เป็นคนหน่อยแล้วมาเลี้ยง
บ่เอ้ยเห็นก็หน่อยมาแต่ไสน่ะ
นะโม
หนทาง
ป่า
นั่นถึงน่ะ
เห็นจ้ะทางห้องแม่ห้องโถห้องแม่เป็นน่ะนะ
อืม
เพื่อนเด้อ
อืมอืม
พ่อแม่นี้แต่มันลุกไปหากินบ่
เออ
พ่อแม่นี่แล้วมันลูกก็หาจับกินไก่น้ำตลาด
อืมเอออยู่ขั้นได้ลูกเด้อสิ
พ่อเขาอันพ่อนางพ่อข้ามไปได้นี่นะ
อุ้ยไก่ก็หายจับเนาะ
ไม่ มันก็ให้จับ
ก็มาแล้วมันมีซาเนาะ
ผักกระเดาพี่น้อง ผักกระแห้งแห้ง
กินอะไรกินเบาหวาน
บ่หวานอยู่บ่เนี่ย เอาใส่น้ำตาลน้อยใส่
ด้วยกับมันหวาน
ป้าบ่กินติ
เขาว่าอุ่น ถามเต็ม เกมบอกเกม
เมื่อคืนมีฝนตกพี่น้องเอ้ย ยังคืนอยู่
รถไฟถิ่นมัน
เนี่ย
เอ็ม เอ็ม เอ็มบ่ อืม เนี่ย
จากบุกปู
เนี่ย
ปูให้มันยัง
เนี่ย มันอันนั้นเนาะ ใส่มะเขือมันน่ะ มันละอัน
เราเก็บเลยน้ำตาลน้อยเก็บ
เฮ็ดเป็น
แนวนี้ทำ
เอาบ่เฮ็ดจังได
แซ่บอยู่ได้ มะกล้วยเฒ่า
สาวที่มันเป็นอย่างไรหมดเลย
จนคือละแววไป
มา
เอาพัก
มา
เอาคน นี่นี่นี่
อะไร
ยังแค่ไปยังแค่ไปนี่
เออเออ
ฮะ
นี่นะ
แม่ยัง
ใจเผลอแล้วง่ายอยู่ไม่ใหญ่ลูกมันไม่ใหญ่ลูก
ลุกลุกลุกค่ะ
นกเรามาอย่างนั้นมาสูงเขากินให้แม่แล้วบอก
ถ้าว่ามันขี้ป่ะ
ขี่บ่
มันเบ่งหาแดงๆ
เบิ่ง
เบิ่งมันหนาแดงยังคือเขามันเบ่งขี้
โอ้เด็กเมียกับแม่เมียกับมา
ให้ไปหาพ่อใหญ่ไป
เมียก็มาบอก
อืม อะไรยังดูหา
สมันเป็นนะ
เก็บหมักอยู่
อีนี่ไปใช้เนาะอบเคี้ยวอีกแล้ว
เอาถ่านบ่ให้แม่แล้วให้ย่าแล้ว
โม โม
เก็บพื้น เก็บพื้นน้อย
ใส่มะเขือคืนนั่นแหละนั่นแหละน้
ยังยากเก็บพื้นน้อยอยู่นะฮะน่ะ มันบ่เจริวเก็บนั่น ข้างที่โคกที่โคกนะฮะ
คือน้องมาใส่
เก็บพื้นน้อยแล้วก็มังโงนะฮะแล้ว
งานมันงมบ่
ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนน้อยๆน้อยๆนะ
โอ๊ยเก่งให้เราว่า
ก็เก็บอยู่หั่นน่ะ
โหลดเนาะ
หาจิกหน้าห้างบ่ได้อึด
เอาเราบ่ได้ดังผ่านบ่ซ้ำ
ดังโดนกัน
คนกัน
จะมันเหงาว่าเครือก็
มะเขือตัวนี้มันบ่อยากจังวะนะ
หัวจะสมนัก
เพื่อจะถมที
นี่นะกินข้าวเลยนะกินข้าวก็เพียงเลย
จ้าจังวะ เฮากินถั่วกับเขาถั่วไข่ บ่ได้ทำนะ จันที่มาขายเขียดหาบ่ทัน มีแต่ตัวใหญ่ได้เฮาแต่ตัวใหญ่ได้มันว่า
ขาย
จันที่
เห็นแหละมันขี่รถไป
มาให้แม่คำบาย
แรงกระเบิ่งกว่าเขาจะเอามาขาย มื้ออื่นเช้า มันฝนตก
แล้วมันคือโคมห้ามก็
หัวสไลด์
ไปได้สาว
หัวสไลด์โคม
จักแล้วมันก็ห้ามกินตามกล้วยนะ
กินตำกล้วยเด้อโม
บักเงียง ถามเพิ่นแหละถามเพิ่นอยู่ จะถามอยู่บ่
ฮะ
จะถามอยู่
พามันเหมือนหวานเลย
ห้องบ่ตอบเนาะ
บ่ตอบบ่เงียง เงียง พอไปห้องหมอบ่วานนี่ มันบ่เห็น
จักนั้น
เด็กน้อยนี่เขาบ่เห็น
เขาไปเด็ก
แต่บักอยู่ยังบ่เห็นไปนำ
มันจะไปสองคน
มีแต่สองเฒ่าก็ยังตามคนกันไป
ให้หมอใส่ปะ
สีสว่าง กับถือตุ่มทำนองกระเดกกระแดง
กินไปกินมาเข้มเนาะ
สาว
แท้
แบบ กินไปกินมาเค็มบ่แม่ เค็มอยู่เลย เค็ม
เค็มเนาะ
นางคัตมาใส่กับพี่น้องเอ้ย
คัตมาด้วยกันแหละ
นางพับเพียบกินบ่อิ่ม
งานนี้เราสามคนไหม
ยังกองเอเล่อยู่
ยังเก็บจานอยู่
ก็คืนหลาย
เพราะเอาแม่กินกับของไปตามให้เบิด
งานกินกัน
มันก็คืนเนาะ
มันก็คือนะโอ้ยยุบเลย
คุยยุบ มีแต่ต้นมันก็คืน
อยู่กับไปเอาก่อนน่ะ
ยุบได้เบิดเลยเนาะ
ยุบได้คือกันแหละ
จะเป็นว่าหมากลายนี้ดอกมีแต่หมากซุปจังเลยแต่สะอ่อน ก็ได้บอกโบกเหี่ยวนั่นน่ะ
กินโลด
กรุงเทพนะ
ก็หายอยู่
6 ละ 10 บาท
มึงอย่ามาเหี่ยว
สาม
หน่วยเดียวหน่อย
สาม
นี่มันยัง
30ได้
พัง
โอ้สามีก็เจ้าได้เป็นร้อยผู้สาว
ซ้ำนี่ได้ เอาโลดเราเอาเมื่อไปหัน
เขาก็ใส่ หน่วยหนึ่งแล้ว
เข้าบ่มาเบิด
เกลือหมักอิหยังแล้วก็เอาลง
กล้วยสองหน่วย ตำละเช้า
30
30
เฮ้ย
บ่ได้
ให้เบิ่งให้
บ่ได้ตีนมบ่
ข่อยคืออย่างบ่ซื่อ
บ่ได้ตีนมไว้ให้บ่
ตีแล้วบ่นมจัง
เก้า
มาตีนมให้มันเด้อ
มาตีนมให้ลูกเด้อบัด
เรื่องเขากิน
มันคือหมูบ่
เบมันเหนื่อยมันเหนื่อยใส่ได้คำบ่ได้กิน
หายร่างเหรอ เมื่อรู้จักความ
กินข้าวยังห้ามบัน
เปลี่ยนชื่อใหม่ไปเลยเลย
โล
นะมากินกับตำมะกรูด
มันระบบเข้ากันเลยเนาะ
เห็นกระเจ้ากินข้าวกับตำมะกล้วย
ดีกว่าดอกอันทอดเขียดแห้ง
นั่นก็เกลียดแหงแล้วดีกว่า
ตำกล้วยเนาะ
อืม
เห็ดแห้งก็ดีอยู่
ช่วยไปวนนะเด้อบ่แม่นไอ้โบ้นอนบ่
ตำกล้วยก็ดีอยู่ นอนแหละเจ้าปูเสื้อคักแน่แหละ
มากพี่น้อยคือเสือเขียวนี่
สิเฮิงพวก
อืม
อืม
นอน
ทีมเขา
ใส่เป็นทีมเลย
แล้วแต่ไอ้จอยคนเดียวแล้วบ่ใส่
ไอ้จอยแม่สักบ่
โอ้ยสักไปเฮิง
เห็ดยางสัก
เสืออันนั้นเฮาบ่ใส่
ใส่ตั้งแต่มื้ออัน เขาว่าสิถ่ายรูปพุ่นเด้แต่มีแต่ตอนมะกล้วยนะเถอะ
สิเบิดอยู่บ่เฮ้ยบ้าน คือยาบ่ได้
มีแต่ตอนมะเขือ
มีแต่ต้นมะเขือ
ใส่กระยาบ่ได้พี่น้องมัน
ต้นมะกล้วยก็บ่มี
ตำมะเขือ
มะเขือ
ตำมะเขือ
ใส่ก็ใส่โพดใส่โพ
เอาสิมาตาใส่เฮาก็เฮาก็เสร็จแม่แล้วก็ซ้ำแล้วอีนอกมันใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่มันแหละ
ใส่เบิด
มันเป็นเฮงเต็งเต็ก
ถ้าเรื่องมะเขือมาไว้ใส่เลือดลวกเบิด บ่ได้เอามะเขือ
อืม ว่าเพิ่งกินนี่คือฮอดอาแตเด้เนาะแล้วกินคักกินแน่นี่เราอาแตน่ะ
ยัง
เรากินเบิดเลยนะ
ยังกะเกี่ยงยังกะเกี่ยง
อืม อืม
เราหิว
กินคักกินแน่
แล้วกินแล้วค่ะ
เราหิวหลายปี
เอาน่ะ กินอันใดแล้วก็เป็นตาแซ่บตาดีได้เลย
ตั้งแต่12 ปี13 ปีเราไม่ได้กินหยัง
มาแล้วใส่ด้วย
เออ
เรากินบ่ได้ทิ้งสักอย่างให้เราเคยไปกินถูกบ่ได้ทิ้ง
อืม บ่ได้เสียจักอย่างไหน
เบิ่งไปหาแหงใบอันดอกไม้เขาอีกระบอก
น้ำไม้ น้ำไม้เป็นหมอเราจะกินผู้เดียวเบิดได้
แกบๆเลย
อืม
นั่งกินอย่างนี้
เพิ่นสิเต็มบ่วงเต็มบ่วงเต็มบ่วงอีหยังก็ดี
อืม
คะแยงแห้งพาคะแยงหึงแล้วก็ม่วนใช่
อืม
เป็นตาแซ่บนะเบิ่ง
กินบ่เสียของเรากินเราบ่อ้วนนะ
เรากินแล้วเป็นตาแซ่บ อืม
นั่งขัดสมาธิกินเลยพี่น้อง
ครับเพียบกินบ่แซ่บก็
ขัดสมาธิใส่แล้ว
มือยุบ
มันยุบอ่ะ
ไปหามาน่ะ ย่างหามาบ่เดี๋ยวน่ะ เนี่ย
คือไปใส่สุไว้แล้วก่อน
มันแล้วแต่ผูกแม่แต่ซองมือต้องนางก็
เออมันย่างอยู่ไว้นะหามาบ่
มันไม่ได้นอนนี่ค่ะบ่
มันนอนดิ้มจากไปหา
มันสิเมื่อบ้านบ่
เมื่อ
เมื่อแล้วมันสิลงที่ลงใส่ไปแค่นี้แหละ
มันก็ไปเท่านี้ยังหึงมันสิเมื่อบ้านนะ
เมื่อวานมาส่งพ่อผมเลย
โมเมนต์10 นาทีหรอบ่
บ่หวานบ่บ่
บ่หวาน
ปานไม่เห็น
เบิดแล้วพี่น้องยังบักลายเลยเดี๋ยวตอนมะเขือ
เครือพี่น้อง
มองเลยพี่น้องบรรยากาศมืดครึ้มตื้อ
แต่คนที่โต
ๆมันเดือป่าหน้าตา มืดตื้อๆพี่น้องเลย
ถ้าเธอบ่ใส่ลายหนึ่งบ่ลายมันแกะ
ไปทางไหนอีกเด้เนาะ
มันละลายมันเครือจะได้นี่น่ะ
แซ่บไปเลยพี่น้องเอ้ยเอาบ่เบิดพวกนี้
คนบ่ลายคือจะเก่า
เยี่ยมพ่อกับบ่มันกินเรา
ชาวลินก็คือบ่มา
ต่อไปเลย
มันบ่ได้
มาพี่จ๋าเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยไปแหละพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องแซ่บหลาย
โพดเด้อ น้ำเช้า
ปุ้ย
ปุ้ยมาที่จะมาด้วย เอาไปเอาอยู่บ้านหัวไปโย